หมายเลขเก้าครับ อยากทำงานครับ เบอร์อะไร สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นนักสืบหัวแม่น้ำเราจะเห็นก็คือว่าระดับน้ำ ที่ร้อยร้อยปีขึ้นไปหมดเนี่ยสองพันยี่สิบชุมชน การบริการต่างๆเนี่ยจะไปอยู่ใกล้ๆบ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อ๋อขอบคุณนะขอบคุณครับ จ่ายเลยครับ สี่ร้อยบาทไปใช้ได้หนึ่งเดือน
นั่นเดินกับเพื่อนที่ครับที่มันมี
ไอ้สมรภูมิเนี่ยวิ่งฟรีหมดสมมตินะวิ่งฟรีหมดนะครับ มาลอยคนข้ามเนี่ยนะ อ๋อ อ๋อสุขุมวิท ลงประตูน้ำระวังระวังระวัง